ทหารกองเกิน สมัครใจรับราชการทหารกองประจำการ จะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้โฆษกสายตามสบายพัก จะพาชายไทยมาสมัครทหารกองประจำการกันค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ทหารกองเกินกับทหารกองประจำการคือใคร ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กำหนดให้ชายที่มีสัญชาติไทยตามกฎหมาย มีหน้าที่เข้ารับราชการทหารด้วยตนเองทุกคน ชายที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์แต่ยังไม่ถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ ซึ่งได้ลงบัญชีไว้แล้วเรียกว่าทหารกองเกิน ทหารกองเกินที่ได้ขึ้นทะเบียนและได้รับราชการในกองประจำการ นั่นก็คือพลทหารที่ได้รับราชการจนกว่าจะปลดประจำการ เรียกว่าทหารกองประจำการ แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เปลี่ยนไปยังไงล่ะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสง มีนโยบายปรับปรุงรูปแบบการตรวจเลือกทหารกองประจำการเป็นแบบสมัครใจ ซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยก็รับนโยบายทันที โดยเปลี่ยนผ่านการตรวจเลือกทหารกองประจำการไปสู่ระบบทหารอาสาสมัคร เอาละค่ะ มาถึงไฮไลท์ ถ้าเป็นทหารกองประจำการแบบอาสาสมัครจะได้อะไรบ้าง ฟังกันให้ทันนะคะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์เยอะมาก เงินเดือน เงินเพิ่มช่วยค่าครองชีพ เบี้ยเลี้ยง ค่าสินไหมทดแทนในการประกันชีวิต รักษาพยาบาลฟรี ที่พักอาศัยฟรี อาหารฟรี เครื่องแบบฟรี ฝึกอาชีพฟรี จัดวันนัดพบแรงงานให้ก่อนปลดประจำการ ให้โควต้าหรือการให้คะแนนเพิ่มในการสอบบรรจุเป็นข้าราชการในกองบัญชาการกองทัพไทย และให้โควต้าในการสอบเป็นนักเรียนนายสิบแผนที่ และนักเรียนช่างฝีมือทหาร ฟังทันไหมคะ บอกแล้วว่าสิทธิประโยชน์เยอะมาก ถึงตอนนี้ถ้าสนใจสมัครเป็นข้าราชการทหารกองประจำการ ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยแบบออนไลน์สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง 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 แปด สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนแค่ สองร้อย อัตรา ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code สมัครแล้วนะคะ หน่วยของกองบัญชาการกองทัพไทยที่รับสมัครมีที่ไหนบ้าง มาดูกันค่ะ
กองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่งร้อย อัตรา
กองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทย กรมการทหารสื่อสาร แปดสิบ อัตรา กองร้อยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สิบ อัตรา และกองร้อยบริการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สิบ อัตรา สิทธิประโยชน์มากมาย มีความมั่นคงในชีวิต อย่าลืมบอกต่อลูกหลานญาติพี่น้องกันด้วยนะคะ อี พี หน้าโฆษกทรายตามสบายพัก จะพาทุกคนไปตามสบายพักกันที่ไหนเรื่องอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ